สวัสดีครับทุกท่าน มาเดี๋ยวเราไปเยี่ยม ชมดูครัวบ้านพี่บ่าวก่อน นะเมื่อกี้ก็พี่บ่าวก็เอาสว่านมาคืนแล้วก็บอกว่า อ่านลาก่อนช่วงนี้ เพราะว่าทำครัวอยู่ นะครับก็ไม่เป็นไรนะทุกท่านเพราะว่า ต้องทำงานตัวเองก่อน นะผมก็ไปทำห้องน้ำอะไรรอได้อยู่นะทุกท่าน ก็ไม่ได้ว่าเป็นงานหนักอะไรมากมาย งานทำห้องน้ำ อ่าก็จะไปวันนี้ก็น่าจะไปมุงหลังคาแล้วก็ถ้าเกิดมีเวลาเหลืออาจจะฉาบ นะ ฉาบห้องน้ำ น่าจะน่าจะไม่เหลือแล้วมั้งวันนี้น่าจะทั้งวันอ่ะ มาเดี๋ยวเราไปโอ้ ห้องครัว เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมห้องครัวบ้านพี่บ่าวก่อน โอ้ตั้งเทเลอร์เลย ปาโท
มามามาดูครอบครัวนี่
โอ้ มัน
ทำงานต่อวัน
เทเลอร์ขนาดนี้เลยวะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าเราเราขนาดนี้น่าจะเดือนหนึ่งนะ
เออสองเดือนนั่นเลยเรา
<laughs>
สองกิโล นี่ทำมือการ์ตูนเลยสองวันจบ
โอ้
อืม
โอ้มาตรฐานดีเนาะ
ผ่านเลย
เดี๋ยวได้เช็คก่อน
อ๋อโอเคโอเคดูดู
โอ้ เออเขาได้ฉากดีเนาะ
โอ้ย
<laughs> ดู
นี่ช่างรับอินเตอร์ไว้
ตรงเป๊ะเลยเนาะเฮ้ยแต่เราทำไม่เคยเป็นแบบนี้นะมีแต่เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวานะ
เออ เออเราเราหลายหลายช่างไง อันนี้ช่างรวมเป็นหนึ่งเขาอะ
อันนี้ไม่ได้ตัดเลยบอกอันแผ่นอลูซิ่งนี่
ไหน
ไม่ได้ตัดอะไรเลยบอก
ไม่ได้
ไม่จัด
มาจากนั้นนั่นเลย
ตั้งแต่ช่างเลยตัวเดียวเลยนะ
ก็สวยเลยเป๊ะเลย
โอ้ โอ้ตรงดีเนาะ
เป๊ะเลย
อ๋อเขาเลยบริษัท
ก็ บาดช่างเลยนะ
โอ้ ถ้าแต่เราเราทำไม่มีแบบนี้นะมันจะเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา
โอ้ยเรามันหลายช่างเราช่างเยอะเกิน อันนี้ช่างเยอะเขามาทำมาทุกคนนี่ เออ
เออโอ้ทำไมทำอันนี้โอบเสาแล้วบอกหรือว่าดินโอบ
นี่นี่คุณลุงเทพื้นอยู่เทเอาอยู่
อ๋อ
ที่พื้นนี่
ปรับพื้นเทพื้นนี่
อ๋อจะเทพื้น
อ่า
โอ้ทำเร็วเนาะ
เร็วมากเลยสองวันอ่ะ
ไอ้งานงานไม้มันมันเร็วกว่างานเชื่อมบอกหรือว่าไง
ไม้ช้ากว่าดิ
เออตัวงานเล็กเล็กเล็กให้ไว้
งานงานไม้จะช้ากว่างานเหล็กอีก
เหรอ
งานเหล็กมันไม่ไม่ไม่ได้ตัดเนื้อ
นึก นึกว่าแบบตอกตะปูมันเร็วกว่า
โอ้ยไม่ได้งานเชื่อมมันเร็วกว่าตัว
มวยไงทับทำไงจะต่างกันเลยต่าง
อ่าถ้าเหล็กมันเดียวเนี่ย
อ๋อ
อ่า
ในมวยไงเนี่ย
อ่า
ว่างานงานงานเหล็กเร็วกว่า
ใช่งานเหล็กมันเร็วกว่า
งานไม้นี่ยากกว่าใช่ไหม
ยากกว่าดิ
อ๋อเหรอ
อ่าไม่ต้องไงมันใช้เลื่อยตัดระยางระยางไม้อ่ะ งานไม้มันมันรีบกว่างานเหล็กอ่ะ
อ๋อ ว่าไงไม้มันไม่ค่อยได้ฉากเนาะมัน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 จะเอ็นซ้ายเอ็นขวาอยู่
เออใช่ ไอ้ที่เรียกว่าคุณตาแกแกไปกบไปก่อนไง
อ๋อ
เขามาโลกโกด
เออไม้มันต้องมีการต้องเชือกทุกจุดอะใช่ไหมมองงอเงยใช่ไหมล่ะเหล็กมันก็ตรง
อ่า เออสังเกตดูว่าไม้มันจะงอเนาะ
อาจจะต้องดัดที่ตัวตัวให้มันตรงหมดทุกตัว ถ้าเหล็กมันก็ตรงเองใช่ไหมล่ะมันวางวางก็จบแล้ว
อ๋อ อ่าเหล็กมันจะตรงของมันเอง
อ่า
ถ้ามาเรื่อยๆเป็นทหารไหน
อันนี้ไม้เราเองไง
อ่า
รัน
อันนี้คือไม้เราเอง
ไม่ป่า
เออไม้ยูคา
เออ
ไม่ป่ามาอยู่คาเลยมันคดมันเด้ง
อ๋อ
เบี้ยว
แต่มันก็ มันใช่หรือเปล่าวันเดียวนี่
สองวันสองวัน
<laughs> สองวันบ่
อ่า
สองวัน
สองวันเออแต่เราน่าจะเดือนหนึ่งนั่นในเท่านี้นะ
สองวัน โอ้เรามันธรรมดา
เออเรา
ขุดขุดหลุม
หนึ่งวัน คุณลุงขึ้นเสาบ่
ต้องขุดทั้งยกทำโครงเลย
แต่ที่ขุดเลยสองวันน่ะ
อ๋ออันนี้คือสองวันรวมทั้งหมดนี่นะ
อ่าขุดก็ยก
โอ้
ทั้งขุดหลุมทั้งยกโครง
อย่างช่างเรามีแต่คุณภาพไงมีคุณเบาหมดอ่ะ
ช่าง ช่างเยอะเนาะสิบใช่ไหมเป็นสิบเนาะเป็นสิบเนาะ
เออ มีช่างหมดทุกคนแหละคือรู้เรื่องไงไม่ต้องพูดมากไงทำเอง
เออ ว่าง่ายช่างช่างเป็นงานหมด
เออ
เออ
ก็เร็วด้วยแหละก็ฝีฝีมือด้วยแหละ
โอ้แปรแบบนี้น่าจะยิงใส่อันนี้ดีเนาะมันยิงยังไงก็โดนเนาะ
โดน
<laughs> ของเราเลยเหล็กเท่านี้เนี่ยยิงโอ้ย
เออ เออ อันนี้ถ้าเบาเหี่ยวก็ยิงก็ไม่โดนเบาเหี่ยวก็เลยหมดเลย
เลอ มี
ไม่แม่กูเลย
มีบางตัวจะไม่โดนด้วยป่ะนะ
เออนี่เขาเบาเหี่ยวนั่นน่ะ
เออ
คือเปรี้ยๆเปรี้ยๆไม่เหลือ
มีคนยิงไม่โดนด้วยป่ะ
นี่
โอ้โห
มีมีคนเดียวแหละ
โอ้นี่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 ทุกท่าน
เออมีคนเดียวแหละ
โอ้แปรเบลเลอร์ขนาดนี้ยังยิงไม่โดนก็มีเนาะ
เบาเหี่ยวก็ไม่ค่อยโดนอะไรหรอก
เออ อันนี้อันนี้เจ้าเนาะ
เออจริง
ตารุบิเด
โอเคครับผมก็เดี๋ยวนี้ปรับพื้นปรับพื้นก่อน
เออวันนี้ปรับพื้น
อ่า
เทพื้นเลยบ่วันนี้
อ่าปรับไว้พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้พรุ่งนี้แหละปรับให้มันดูดีก่อนมันจะร้อยก่อน
อ๋อ นึกว่าเทพื้นนะซีแพคอยู่ไหนเนาะวะ
เคลียร์สถานที่ก่อนวันนี้วันอาทิตย์
รู้สึกเขาหยุดนะวันนี้นะซีแพคนะ
อืมใช่ ไว้เตรียมใบเมียไปหมดไอ้ก็ทั้งวันแหละเอาใครหยิบขี้ไก่มึงเอาไป
เออ น่าจะไม่ใช่ผมนะ
น่าจังกว่า
มองมองตั้งนานเลยเอา
อืม
ไม่มี
แค่ไปไม่รู้
ไม่ไม่ไม่มีไม่มี
ปกติเลยสงสัย
ขี้ไก่
นี่นะทุกท่าน
ตา
ขี้ไก่ขี้ไก่เกียดัก
ตาปกติ
ขี้ไก่เกียดัก นี่ครับคลิปนี้ก็มาเตรียมงานนะครับผม
โอ้ห้องครัว
อ่า
สวยงาม
สวยเนาะ
ตัวลิกินาปุ่นกุยเปลี่ยนเลย
สวยเนาะใหญ่เลยนะใหญ่นะเดี๋ยว
อ่า
ครัว
แบบแบบนี้ก็ดีเนาะมันเป็นทรง ชอบทรงนี้เนาะ
ทรงโบราณเรา
เออทรงแบบ แบบนี้มันก็
ไม่ใช่มันโบราณมันสวยแต่ว่ามันเปลืองมันทำมันเปลืองไงเปลืองไม้ไง
เอามันเปลืองกว่าบ่
ใส่โมเดลมันจะ
ประหยัดไม้ประหยัดกว่า
ประหยัดกว่าเยอะอืม ใช่
เออเอาละความชอบ
เออบางคนก็ชอบโมเดลแต่ว่าแต่ทำมันมันเปลืองเปลืองกับบ้านช่วงนี้เปลือง
อืม หกเสามันใหญ่เนาะใหญ่มากเลยเนาะ
อืม
เบลเลอร์เลย
เออ ทำบ้านเป็นหลังได้เลยนอนสบาย
อ่าวัน วันนี้ก็น่าจะปรับพื้นแล้วก็เตรียมปูไวเมดแล้วก็ตีแบบเนาะ
เออตีแบบตีพื้นแล้วก็ก็บ้อง
เออ อ่าแล้วก็กอบล็อก
อืมแล้วก็มี
เออ
ติดงานอะไรมาอีก
เอออันนี้ทีมช่างไม่ได้จ้างลงแขกเอา
ไม่จ้าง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  ช่วยกัน
ช่วยกัน
เออ
เวลาเขาทำบ้านของเขาก็ไปช่วยเขาคืน
เออแต่
แบบนี้
ตัวนี่
ใช่
อ๋อ
พึ่งพาใช้กัน
ก็คือพึ่งพาอาศัยกัน
ครับผม
ไม่ได้จ้างนะ
ไม่จ้างไม่จ้าง
ก็จะเป็นการเอ่อ
ว่า
รวมแรงรวมใจ
อายุ
อ่า
พอจิโตโตทุกคนเลย
เออไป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 อย่ามัวแต่จับกล้องไปเพราะว่านะอะไรประมาณนี้เดี๋ยวพูดเทน
ก็ได้ว่าอายุนี้
เอาเอาเอา
เออเอา
ยุ่งเด้อ
เออเออเออ
รถยุ่ง
หนูหนูหนู
เอา
โอ้โหแรงเลยพี่เบาเลย
อ่าอ่านอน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 
เออ
ลักเกียร์ละน่ะลักเกียร์
อะไร
อืม
เดี๋ยวดิ
เออ
หลังเลยทำเลย
ได้ก็เคลียร์เราตึ๊บแรกเลย
ทำไมไอ้สมบัติมันกินอาซาใช่อยู่
ตัวคนเดียว
ว้า
ตรงนี้
เล็ก
เออเอา
มาละมากระเบื้อง
โอ้ย
โอ้
ว้า
แรงดี บางๆแค่นี้แรงเงี้ย
โอ้ยบ่าวเหี่ยวธรรมดา
กูลองมาตุบกุลมาละ
เออ
เอาเด้อเด้อแรงมือบืนเด้อ
บด
ใครเอาไปปลูกปลูกเฮียน่ะ
เด้อ ลักจะไหน
เขาเรียกอะไรอะเรียกอะไรขิงขิง
ต่อไปผมเหี่ยวหามูดเบื่อมาเฮียมันน้อยผมเฮะแล้วตะกี้
ขิง
โอ้
โอ้มันอร่อยหรือเปล่านี่
อันนี้หัวขิงอันนี้หัวขิง
มองไหนกันไหน
ฮะ
เอาผักแดงด้วยนี่
เอาไปปลูกเลยนี่
ไหน ไม่เอาอะไรมันกันตามรถเอาเสื้อเลยตลกเสื้อแบบนี้เลย
เอาโอ้
อย่าอย่าอ้ย่าอย่า
โอ ยเสื้อโอ้
ไปไปไปพูดอะไรนักหนา
โหตายแล้ว
เขาให้ไปไป
ไป เอออย่า
ดู
ไอ้พวกพวกเนี่ย
ทุกท่าน เสื้อใหม่
บ้านยามันน่ะ
เสื้อใหม่ค่อย
ดูอะไรอ่ะจับเอาเลยนะ
เออแล้วทำงาน
โอ้ โอ้
นี่ตึงตึงตึง
เฮ้ยกางเกงไม่ใส่
มันจะใส่ให้
โอ้โหหำ
อันนี้อันนี้
โอ
โอ้ย้
ย
ติดเลย
เฮ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยเอาดูหนัง
เอ้ย
นี่อ่ะ
อ่ะนี่นะทุกท่านเบื้องต้นก็สุดตกใจห้องครัว
เอ้ย เอ้ย
ทำวันเดียวเสร็จโอ้ถ้าได้ทีมงานนี่ไปทำนี้น่าจะสองวันเสร็จเนาะ
โอ้เขาเขาเขาไม่ได้ทำงานมั่วพนักงานมีแต่ระดับ
รับเป็นล้าน
เออ มันอยู่ที่ผมคุมผมคุมงานกันเร็วไปนี่แหละ
โอ้
ดูงานน่ะ
อ๋อถ้าอยู่ที่คมคุม
ใช่
อ๋อเจ้าอยู่คุมงานเลยเร็ว
เออถ้ามันผมอยู่กับมันนานเหมือนกันแหละ
เอออ๋อ
เออบางทียิ่งอู้งานอ่ะ
ก็จะ เหรอ
เออ
โอ้ผมไม่อยากจะฟังเลยผมกลับดีกว่า ครับผม อ่ะโอเคครับทุกท่านเดี๋ยวเราก็ ไปลุยนะ ทางนี้พี่บ่าวก็อยู่ลุยทำห้องครัวก่อน ผมก็เอา อันนี้กลับ โอเคครับผมฝากไว้ที่นี้สวัสดีครับ